สำหรับเทปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวโจทย์ประยุกต์ที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีของพีทาโกรัสนะครับมาดูกันว่าโจทย์ที่มันเริ่มซับซ้อนเริ่มยากๆรวมถึงข้อสอบแข่งขันเนี่ยมีแนวคำถามประมาณไหนได้บ้างนะครับ ทีนี้ ก่อนเริ่มเรียนเทปนี้นะครับครูมีกติกาข้อเดียว ก็คือว่า หากใครที่ยังไม่ทำให้ลงมือทำก่อนนะครับ ทำเสร็จไม่เสร็จไม่เป็นไร ขอแค่ลงมือคิดก่อนในแต่ละข้อนะครับก่อนเริ่มฟังเฉลย โอเคไหม นะครับถ้าใครทำเสร็จแล้วเริ่มฟังเฉลยเลยแต่ถ้าไม่ทำให้ลงมือทำก่อนเนาะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราลองมาดูกันทีละข้อเริ่มต้นที่ข้อ1นะครับ ข้อ1เนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับทิศทางใช่ไหมนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยเดินทางออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือเป็นระยะทาง14กิโลเมตร จนถึง3แยก พอถึง3แยกเนี่ยเขาเลี้ยวไปทางทิศตะวันออก48กิโลเมตร จงหาว่าพอเขาเลี้ยวเสร็จเนี่ยนักเรียนคนนี้อยู่ห่างจากบ้านกี่เมตร ให้หาระยะทางว่าอยู่ห่างจากบ้านกี่เมตร ก่อนอื่น เราก็ต้องนึกก่อนว่า เวลาจะหาทิศทางเนี่ยต้องรู้ทิศทางก่อนเนาะ โอเค ทิศทางครับ ทิศเหนือใต้ออกตกเนี่ยมันจะทำมุมกัน90องศาเสมอนะเหนือใต้ออกตกจะทำมุมกัน90องศาเสมอ โดยที่เราจะให้ บนสุดเป็นทิศเหนือ บนสุดเป็นทิศเหนือนะ และใต้ทิศเหนือก็คือทิศใต้ นะครับทิศใต้จากนั้นด้านซ้ายมือครับเป็นทิศตะวัน ตก ด้านขวามือครับคือทิศตะวันออกนะครับเหนือใต้ออกตกแบบนี้ โดยทิศเหนือจะทำมุมกับทิศตะวันออก90องศา เช่นเดียวกันทิศตะวันตกทำมุมกับทิศเหนือ90องศาเหมือนกันนะครับหมายความว่าแต่ละบล็อกเนี่ยจะทำมุมเป็น90องศาเสมอ ทีนี้เริ่มต้นดูข้อนี้กัน เขาบอกว่า อันนี้คือบ้าน นะนะใหญ่ไปขอปรับไซส์นิดหนึ่ง นี่คือบ้านนะครับ นักเรียนคนนี้ออกจากบ้านโดยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ จนถึงสามแยกเนาะเป็นระยะทาง14กิโลเมตรจนถึงสามแยก พอถึงสามแยกเลี้ยวไปทางทิศตะวันออกก็คือเลี้ยวขวา ไปอีก48กิโลเมตร โจทย์ถามว่าณจุดเนี้ยเนี่ยจุดเนี้ยจุดที่เขาเดินทางครบ48กิโลเมตรอ่ะ นักเรียนคนนี้อยู่ห่างจากบ้านกี่เมตรนะครับ คำว่าอยู่ห่างจากบ้านกี่เมตรเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะคิดจากระยะทางที่ สั้นที่สุดนะครับเราจะคิดจากระยะทางที่สั้นที่สุด ระยะ ทาง ที่ สั้นที่สุดนะครับ ความหมายของระยะทางที่สั้นที่สุดคืออะไร มันจะหมายถึงอะไรครับหมายถึงระยะ กระจัด ถ้าใครเรียนฟิสิกส์มาจะเริ่มคุ้นๆนะ ระยะกระจัดก็คือระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ ซึ่งจากรูป ไม่ใช่ทางนี้ตรงแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยอันนี้อ้อมโลกไป แต่ จากรูปก็คือเส้นนี้ครับ จะเป็นระยะกระจัด หรือระยะทางที่สั้นที่สุด ซึ่งจากที่เรารู้ทิศทางครับ ทิศเหนือกับทิศตะวันออกจะทำมุมกัน 90 องศา แสดงว่าเราสามารถแปลงทิศทางเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ เห็นไหม พอแปลงเสร็จปุ๊บเราจะพบว่าฝั่งนี้คือด้าน 14 แล้วก็ 48 ซึ่งเป็นด้านประกอบมุมฉากทั้งคู่ โจทย์ถามหาฝั่งนี้ให้เป็น x ละกัน ซึ่ง x จะทำหน้าที่เป็นด้าน ตรงข้ามมุมฉากอยู่นะครับ ตอนนี้ x ทำหน้าที่เป็นด้าน ตรงข้าม มุมฉาก เพราะฉะนั้นครับเราก็ลองตั้งทฤษฎีบทพีทาโกรัสขึ้นมานะครับ แต่ว่าหากใครคิดว่าเลข 14 กับ 48 มันดูเยอะ 48 ก็กำลังสองไม่ไหว บางโรงเรียนก็คือจะไม่ใช้เครื่องคิดเลขในการสอบใช่ไหม 48 เนี่ยกำลังสองไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการทอนตัวเลขก่อน โดยมองว่าเลข 2 ตัวเนี้ย 48 กับ 14 ครับ หาหรมไปหารซิ 14 กับ 48 นะครับ ลองเช็คหรมนิดนึง 14 กับ 48 ลองเอา 2 ไปหาร จะได้เป็น 2 7 14 2 24 ได้ 48 จะเห็นว่ามันตันแล้วใช่ไหมมันตันแล้ว มันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้หรมคือ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเอา 2 ไปหาร 14 จะเหลือเลข 7 แล้ว 2 ไปหาร 48 จะเหลือเลข 24 ทีนี้เลขเริ่มน้อยลง ลองตั้งพีทาโกรัสเลยครับ เราก็จะได้ว่า 7กำลัง2บวกกับ24กำลัง2จะเท่ากับ x กำลัง2ซึ่ง7กำลัง2ครับได้อะไรเอ่ยได้49เนาะ7กำลัง2 49 24กำลัง2จะได้576 576นะครับ576ทีนี้49บวก576ได้เท่าไหร่ครับ625แปลว่า x เดียวก็คือถอดรูท625เนาะเหลือ25แต่25ตัวนี้ยังตอบไม่ได้นะเพราะว่า25ตัวนี้เกิดจากการทอนเลขมาแล้วซึ่งตอนที่เราทอนเนี่ยเราทำการหาร2ใช่ไหมหาร2 14หาร2เหลือ7 48หาร2เหลือ24แสดงว่า25ตัวนี้มันก็คือ x หาร2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบต้องทำการย้อนกลับขามาเราทำการหาร2ขากลับก็ต้องคูณ2แปลว่าจริงๆแล้ว x ของจริงนะ x จริงจะเท่ากับ25คูณ2ได้50ครับจะต้องคูณ2กลับเนาะเพื่อได้ความยาวแท้จริงนะครับอีกครั้งนะ25ตัวนี้เป็นความยาวที่เราทำการลดทอนมาคิดเลขมันง่ายซึ่งเราลดทอนโดยการหาร2เพราะฉะนั้นถ้าได้คำตอบ25ต้องการความจริงก็ต้องคูณ2กลับเป็นการย้อนสอนไปนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ50นั่นเองเป็นไงพอไหวไหมนะครับอันนี้คือเรื่องทิศทางเนาะทิศทางถ้าเสร็จแล้วนะครับลองมาดูข้อต่อมากันเลยข้อต่อมาครับก็ยังอยู่ในเรื่องของทิศทางเหมือนกันโจทย์บอกว่าชายคนหนึ่งปั่นจักรยานจากบ้านพักไปยังทิศใต้เป็นระยะทาง20กิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวไปทางทิศตะวันตก8กิโลเมตรจนถึงตลาดเมื่อถึงตลาดแล้วเนี่ยเขาจะขี่จักรยานต่อไปทางทิศใต้25กิโลเมตรจนถึง3แยกทิศใต้นะแล้วค่อยเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกอีกครั้งหนึ่งเป็นระยะทาง16กิโลเมตรจนถึงที่ทำงานโจทย์ถามหาว่าระยะทางที่สั้นที่สุดครับจากบ้านพักไปยังที่ทำงานห่างกันกี่เมตรโจทย์ถามหาระยะทางที่สั้นที่สุดโอเคทีนี้ตั้งทิศทางขึ้นมาก่อน อันนี้คือทิศเหนือเนาะ เหนือ ใต้ ออก แล้วก็ตกนะครับ เหนือใต้ออกตก บ้านพัก นี่บ้านพัก อันนี้คือบ้าน เขาบอกว่าจากบ้านเนี่ยมุ่งหน้าทิศใต้ 20 กิโลเมตร จากบ้านนะครับ มุ่งหน้าทิศใต้ 20 กิโลเมตร จากนั้น เลี้ยวไปทางทิศตะวันตก 8 กิโลเมตร จนถึงตลาด นี่คือตลาดนะ ตลาด จากนั้นครับ ขี่จักรยานต่อไปทาง ทิศใต้อีก 25 กิโลเมตร จนถึงสามแยก นี่สามแยกนะ สามแยก พอถึงสามแยกครับ เลี้ยวไปทางทิศตะวันตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นระยะทาง 16 กิโลเมตร จนถึงที่ทำงาน โอเค รูปน่าจะประมาณนี้นะครับ แต่สเกลอาจจะผิดเพี้ยนไปไม่เป็นไรเนาะ ให้เห็นรูปคร่าวๆว่ารูปน่าจะประมาณนี้ ทีนี้โจทย์ถามหาระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ ย้ำนะคำว่าระยะทางที่สั้นที่สุดนั้นหมายถึงระยะกระจัด นะครับ หมายถึงระยะกระจัด เพราะฉะนั้นก็คือ ระยะนี้ นี่ โจทย์ถามว่าเส้นสีแดงเนี่ย บ้านห่างจากที่ทำงาน กี่เมตร ที่ทำงาน กี่เมตรนะครับ กี่กิโลเมตร เพราะฉะนั้นครับ ถ้าลองดูรูปทรงแบบนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันน่าคลับคล้ายคลับคากับรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม ถ้าสมมติว่า ครูทำการเอา ชิ้นนี้นะ เลื่อนมาประกบตรงนี้ นี่นะครับ แบบนี้เนาะ ปึ๊บ อย่างนี้ จากนั้นครูเอาชิ้นนี้นะ เลื่อนมาข้างล่างแบบนี้ มันก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากพอดี ใช่ไหม ซึ่ง ถ้าตรงนี้ 25 ฝั่งนี้ก็จะ 25 ด้วย เพราะเราก๊อปมา เราเลื่อนมาเนาะ 25 ด้วย ถ้าตรงนี้ 8 เลื่อนมาข้างล่าง ก็ต้องเป็น 8 ด้วยตรงนี้เหมือนกัน นะครับ หมายความว่า ความยาวฝั่งนี้เนาะ ก็เป็น 20 บวก 25 ได้ 45 ส่วนความยาวฝั่งนี้ ก็คือ 16 บวกกับ 8 จะได้ 24 24 ทีนี้ เราก็พบว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนี้มีด้าน ประกอบมุมฉากยาว 45 กับ 24 โจทย์ถามหาฝั่งนี้คือฝั่งที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับขอเรียกว่า x ละกัน เหมือนเดิมครับถ้าเราคิดว่าเลข 45 ที่ต้องไปยกกำลังสองอ่ะกับ 24 กำลังสองมันดูเยอะ เราก็ควรที่จะปรับเลขลดทอนก่อน โดยการไปหาหรมก่อนนะครับ เรามาทดเนาะว่าหรมคือเท่าไหร่ 24 กับ 45 เนาะ ลองเอาเลข 3 แล้วกัน 3 ไปหานะ3 8 24 3 หาร 15 3 หาร 45 ได้ 15 นะครับ จะเห็นว่ามันตันแล้วแสดงว่าหรมคือ 3 ดังนั้นครับเอา 3 ไปหารทั้ง 2 ข้าง 4 5 จะเหลือแค่ 15 นะเราจะหาร 3 นะหาร 3 24 จะเหลือ 8 เพราะฉะนั้นครับ ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากที่เราจะไปคิดจริงๆก็คือ ด้านประกอบมุมฉากเนาะก็คือเลข 15 กับเลข 8 นะครับ ความยาวด้านประกอบมุมฉากที่เราจะนำไปคิดจริงๆก็คือ 15 กับ 8 เพราะฉะนั้นครับตั้งสมการเลย 15กำลัง2บวก8กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2แต่ว่าอันนี้คือ x แบบปลอมๆนะ x แบบปลอมๆ15กำลัง2ครับจะได้225ไปท่องให้คล่องนะครับ225 8กำลัง2ได้64 225บวก64ครับ จะได้ออกมาเป็น289ซึ่ง289เนี่ยพอถอดรูทนะครับมันจะเหลือแค่17แต่อย่าลืมนะว่าไอ้นี่คือ x ปลอม x ปลอมเพราะว่า x ปลอมตัวนี้เกิดจากที่เราเอาด้านปลอมคือด้าน15กับ8มาคิด นี่ x ปลอมนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะหา x จริง x จริงก็ต้องปรับสเกล ขามาเราปรับจาก45โดยการหาร3ปรับจาก24โดยการหาร3เหลือ8เพราะฉะนั้นถ้าขามาหาร3ขากลับจะหาของจริงก็ต้องย้อนทางนะขามาหาร3ขากลับก็ต้องคูณ3นะครับ17คูณ3จะได้51เพราะฉะนั้นครับความยาวแท้จริงก็คือจากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยห่าง51กิโลเมตร นะครับห่าง51กิโลเมตร โอเคไหมอย่าลืมนะครับว่าถ้าเรามีการลดทอนตัวเลข เวลาตอบอย่าลืมปรับกลับนะครับปรับสเกลกลับให้เหมือนเดิม เนาะ